พฤศจิกา 2568 นะคะ ชาวราศีเมษ ดวงชะตาเรื่องการงานธุรกิจนะคะ และก็การเงินนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ขอเริ่มต้นที่เรื่องการเงินการงานของชาวราศีเมษก่อนนะคะ การงานธุรกิจการค้าขายค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ได้ไพ่ Two of Cups 2ถ้วย ไพ่ใบนี้สื่อความหมายว่าชาวราศีเมษนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมปรารถนาในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจในเรื่องการค้าขาย การประมูลหรือการไปอะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการงานธุรกิจการค้าขาย มีเกณฑ์ที่จะสมหวังติดต่อประสานงานก็มีการผลตอบรับได้ดี หรือแม้แต่บางครั้งท่านที่ไปสมัครงานสัมภาษณ์งานสอบงานไว้ มีเกณฑ์ที่เขาจะเรียกตัวในเร็ววันนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ขอการงานอีกใบค่ะ งานที่จะทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆนะคะค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ใครก็ตามที่เปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่ หรือเปลี่ยนธุรกิจขยับขยายพวกเนี้ยหรือปรับเลื่อนตำแหน่งอะไรพวกเนี้ยชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะ หนักเหนื่อยในภาระที่จะต้องเริ่มต้นในเดือนพฤศจิกานะคะ ถ้าพฤศจิกาท่านจะลงมือทำอะไรก็ตาม อย่าคิดว่าง่ายค่อนข้างหนักเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องเข็นนะคะ แต่ผลตอบแทนมันก็ค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ ในเรื่องการงานธุรกิจการค้าขายขออีกใบค่ะ นะคะ ชาวราศี เมษนะคะ ท่านต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จะเหน็ดเหนื่อยเจอปัญหาอุปสรรคภาระอะไรก็ตาม ก็ต้องไป แล้วก็มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับการค้าขาย หรือบางครั้งการโยกย้ายเกี่ยวกับพวกครอบครัวด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ เดินทางไปในที่ต่างๆ ที่ใหม่ๆ ที่แปลกๆ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างประเทศไหมก็มีเกณฑ์นะ แล้วแต่นะคะ หรือบางครั้งอาจจะโยกย้ายเพราะว่าเรื่องครอบครัวหรือเรื่องธุรกิจเรื่องงานก็มีเกณฑ์นะคะ อย่าหวาดกลัวการโยกย้ายการเดินทางการเปลี่ยนแปลง การเดินทางการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาชาวราศีเมษไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีที่มั่นคงกว่าเดิมนะคะต่อไปค่ะ ขอเรื่องการเงินค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ สถานการณ์การเงินของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อย่าเพิ่งคาดหวังนะคะ ท่านอาจจะต้องเหน็ดหนักเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่การงานอยู่ แต่อย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องการเงิน ถ้าท่านซีเรียสกดดันเรื่องการเงินนะทำไมเงินไม่เข้ามาเงินเข้ามาน้อย หรือไม่เป็นตามอย่างนี้เนี่ย มันยิ่งจะเข้ามายาก จิตใจท่านว้าวุ่นวุ่นวายสับสนมากเท่าไหร่นะคะขุ่นมัวมากเท่าไหร่นะ จิตไม่อยู่สงบนะคะ ท่านเงินจะเข้ามายาก แต่เมื่อไหร่ที่ท่านจิตสงบนะ เงินจะเข้ามาง่ายนะคะ ชาว ราศีเมษนะคะนะค่ะเห็นไหมไพ่ขึ้น Six of Wands 6ไม้เท้านะคะ ทำในเขาเรียกว่าอะไรชาวราศีเมษมีความสุขกับหน้าที่การงานกับธุรกิจกับโปรเจกต์โครงการต่างๆที่ท่านทำอยู่นะคะไม่ต้องไปแบบว่าดิ้นรนอะไรแบบว่าทำไมถึงเวลาที่จะเบิกเงินทำไมเงินยังไม่เข้านู่นนั่นติดปัญหาอะไรท่านตามตื้อเรื่องเงินมากอะไรเงี้ยจิตใจไม่สงบไหนบอกว่าเงินจะเข้าตอนนู้นตอนนี้แต่ทำไมยังไม่เข้าอะไรเงี้ยมันจะเข้าแน่นอนเงินจะเข้ามา เงินจะเข้ามาในสิ่งที่ท่านคาดหวังสิ่งที่ท่านปรารถนาเงินจะเข้าแต่ ต้องจิตใจต้องสงบก่อนเมื่อไหร่จิตใจสงบเงินจะเข้ามาเยอะเมื่อไหร่ว่าวุ่นวายสับสนเงินจะเข้ามายากมากนะคะชาวราศีเมษนะคะขออีก ใบค่ะเรื่องการเงิน ชาวราศีเมษนะคะขออีกใบเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีเมษได้ไพ่The Sun นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่านั่นแหละค่ะมันกำลังไปสู่ทิศทางที่ดีการเงินของท่านกำลังเคลื่อนสู่จุดที่ดีที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมที่มั่นคงกว่าเดิมมีเกณฑ์อู้ฟู่นะคะสุขสบายแต่เหมือนที่บอกนั่นแหละเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีเมษจิตใจไม่สงบเงินจะไม่เข้านะจิตใจสงบมีความสุขกับปัจจุบันมีความสุขกับงานกับธุรกิจโปรเจกต์ที่โครงการที่ทำอยู่นะมันจะสู่จุดรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทางการเงินนะคะการเงินจะมั่นคงมั่นคงมากกว่าเดิมสดใสมากกว่าเดิมหรือใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องภาระการเงินนะจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะหรือบางครั้งอาจจะไม่ใช่คนแต่อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนหลังผลักดันให้ท่านผ่านวิกฤตเรื่องการเงินก็เป็นไปได้นะคะชาวราศีเมษพฤศจิกา68ค่ะ